ตัวกล้องจะเห็นว่าเขามีไฟกระพริบแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ครับอยู่กับช่างบิ๊กนะครับก็เดี๋ยวจะมาทดสอบตัวระบบ Fire Detection นะครับก็คือตัวจับเปลวไฟของเจ้าตัวกล้องของ HIKVISION Series Heat Pro นะครับตัวที่ติดตั้งอยู่ข้างหลังผมตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะมีกองเชื้อเพลิงนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำการจุดไฟนะครับให้มันมีเปลวขึ้นมาแล้วก็ให้ดูว่ากล้องจะ detect เรายังไงนะครับก็มาเริ่มกันเลย โอเคตอนนี้เปลวกำลังขึ้นแล้ว เปลวกำลังขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตัวกล้อง จะเห็นว่าเขามีไฟกระพริบแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับเสียงแจ้งเตือนนี้เราสามารถ custom ได้ว่าเราอยากจะแจ้งเตือนเป็นอะไรเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลย